สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 9 พฤษภาคม 66 จ้า มาตามความคืบหน้าของอาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับตัวเลขอาจารย์เฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะ แต่อาการป่วยของอาจารย์ยังบ่ดีขึ้นค่ะ สาวบ้านนาไปเห็นอาจารย์แล้วเพิ่นจ่อยๆ พี่น้อง บ่สามารถจะให้สัมภาษณ์ได้เด้อค่ะ แล้วกะสาวบ้านนากะบ่อยากถ่ายรูปมาให้พี่น้องแฟนช่อง FC เบิ่งเนาะค่ะ กะบ่สามารถจะถ่ายได้จ้ะ แต่ให้ฮู้ว่าอาจารย์จ่อยคักค่ะ กินข้าวบ่ได้ ไปหาหมอมาแล้ว ฉีดยามาแล้ว กะยังกินข้าวบ่ได้อยู่จ้า สาวบ้านนาก็เลยบอกอาจารย์ว่า ให้ไปนอนให้น้ำเกลือเด้ออาจารย์ เพราะว่าเห็นร่างกายอาจารย์แล้วจ่อยคักค่ะ บ่มีแฮง เพราะว่าบ่กินข้าว สาวบ้านนาก็เลยซื้อนม ซื้อพวกโอวัลติน พวกนมเปรี้ยวหมู่นี้ล่ะค่ะ ที่สามารถกินแทนข้าวได้ ก็บอกว่าให้กินนมเด้ออาจารย์ กับผลไม้ค่ะ อาจารย์ก็บอกยากอยู่แน่จักหน่อยพี่น้อง ก็บ่มักไปหาหมอก็เข้าใจอยู่จ้า อาจารย์ฝากขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ FC แฟนช่องที่ให้กำลังใจ แล้วก็รอฟังข่าว ก็ตามนั้นล่ะจ้ะ แต่ว่าอาจารย์ก็บอกอาจารย์อยู่เด้อค่ะว่าถ้าบ่สบายก็หยุดให้ตัวเลขก่อนก็ได้อาจารย์ ก็บ่ต้องเฮ็ดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเอาร่างกายไว้ก่อน อาจารย์เพิ่นก็บ่ฟังค่ะ เพิ่นก็เห็นใจ FC ผู้ที่ติดตามมาตลอดเนาะค่ะเนาะ FC แฟนช่องเก่าๆ คนก็โทรไปหาอาจารย์หลายค่ะ ก็บ่ต้องโทรเด้อค่ะ อาจารย์เพิ่นบ่สามารถจะรับโทรศัพท์ให้ได้ค่ะ เพราะว่าแม้แฮงสิย่างอาจารย์ก็ยังย่างบ่ได้จ้ะ ย่างบ่ไหวค่ะ เพราะว่ากินข้าวบ่ได้เลย น้ำหนักก็ลดหลายจ้ะ สาวบ้านนายังตกใจเลยค่ะ เห็นมื้อนี้ป๊าด หว่าง 2-3 มื้อผ่านมาก็ว่าจ่อยแล้ว ยังจ่อยลงอีกกว่าเก่า ก็เลยบอกว่าอาจารย์ ไปนอนให้น้ำเกลือซะ เพราะว่าน้ำเกลืออาจจะช่วยได้เนาะค่ะ อาจารย์เลยว่ารออีกจักมื้อสองมื้อ ถ้าบ่ดีขึ้นอาจจะไปนอนให้น้ำเกลือเด้อค่ะ บอกยากอยู่แน่จ้า แต่ว่าก็จะค่อยเว้าเอาค่ะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็บ่มักไปหาหมอเนาะ อาจารย์ฝากเด้อค่ะเด้อว่าให้ดูแลสุขภาพค่ะ ก็เจ็บไข้ได้ป่วยให้ดูแลสุขภาพเด้อ พี่น้องแฟนช่อง FC ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเจ็บป่วยแล้วมันก็รักษายากค่ะ ให้ไปหาหมอกินยา บอกแต่คนอื่นเด้อค่ะอาจารย์นะ แต่ว่าถ้าเฮาบอกกลับไปแล้วก็บอกยากค่ะ บอกให้ไปหาหมอนี่บอกยากยากค่ะ กะได้ตัวเลขมาแล้วเด้อพี่น้อง ตัวเลขอาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์งวดวังหันกะเข้าไปที่ 19 เนาะค่ะ ตรงๆ ตรงๆ กะขอบคุณขอบคุณอาจารย์ค่ะ บ่สำบายปานใดกะได้เฮ็ดตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 เด้อค่ะ อาจารย์ให้มาแบบนี้ เป็นลายมือของสาวบ้านนาจ้ะ อาจารย์ให้มาแต่ตัวเลขแล้วให้มาเขียนเอาเด้อค่ะ เด่น เลขเด่นนี่อาจารย์มาให้มามีเลข 1 เลข 8 และเลข 5 จ้า สำหรับเลขวิ่ง อาจารย์มาให้มาเลข 8 กับเลข 5 เด้อพี่น้อง สำหรับเลขจับคู่ อาจารย์จับให้ที่ 85 81 96 92 03 07 จ้า เลขสามตัวงวดนี้อาจารย์บ่ได้ให้มาเด้อค่ะ กะให้ตัวเลขมาประมาณนี้ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะ อยากช่วยอาจารย์ กะสามารถโอนเข้าบัญชีที่สาวบ้านนาขึ้นปักหน้าจอให้นี่เด้อค่ะเด้อ บ่แน่ค่ะ อาจารย์อาจจะได้ไปนอนโรงพยาบาลเด้อค่ะ แต่ก็ได้ตัวเลขมาฝากมาต้อนอยู่จ้า อาจารย์ก็เป็นห่วงค่ะ พี่น้องแฟนช่อง FC โทรไปหลายอีหลีค่ะ จนอาจารย์ก็บอกว่าบ่ได้รับ แล้วก็เทิงไลน์เทิงโทรเด้อค่ะ แต่ก็ให้งดโทรงดไลน์ก่อนจ้า ฟังจากช่องสาวบ้านนาเอาก็ได้เด้อพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วค่ะ ย้ำเหมือนเดิมเด้อค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณ อาจารย์เฮ็ดเป็นสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา เล่นให้มีสติค่ะ ถ้าบ่มักตัวอาจารย์จับคู่ให้ก็เลขวิ่งจับตาดีๆ ค่ะ ยังบ่หลุดเด้อค่ะ เลขแล่นก็ยังแล่นดีอยู่บ่เซาค่ะ สำหรับตัวเลขก็ได้ มักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ่งๆ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หลายผู้หลายคนก็ว่าบ่เห็นคลิป สาวบ้านนาก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ เป็นหยังคือบ่เห็นคลิป หรือว่าโดนปิดกั้นก็บ่รู้ ก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อจะได้เห็นคลิปเนาะ กดออกแล้วก็กดกระดิ่งคืนจ้ะ ก็ประมาณนั้นอาจจะเห็นเนาะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าโดนปิดกั้นล่ะค่ะ คันบ่จั่งซั้นก็ให้พี่น้องแชร์เนาะค่ะเนาะ แชร์ออกไปเด้อค่ะ จะได้เห็นทั่วถึงกัน กดแชร์ได้เลยจ้า สำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ยนั่นล่ะค่ะ ก็ตามนั้นเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็ได้มาให้แล้ว ไปติดตามมาให้แล้ว แต่ก็จะไปตาม ไปหาอาจารย์ไปติดตามอาการป่วยคือเก่าค่ะ ซื้อแนวไปฝากไปต้อนคือเก่า เพราะสาวบ้านนาจะซื้อของไปฝากอยู่ตลอดค่ะ บ่ว่าจะเป็นนม หรือว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าจะเป็นผลไม้ บ่ทิ้งบ่ปะค่ะ ยังดูแลอยู่เคียงข้างกันตลอดไปคือเก่าค่ะ เช่นกันค่ะ กับ FC ที่บ่ทิ้งบ่ปะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบ ขอบคุณหลายๆ มิตรภาพดีจากโลกโซเชียล ถึงว่าบ่เคยเห็นหน้ากัน แต่มีความรู้สึกดีๆ ต่อกันนี่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณด้วยความจริงใจเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ จะย้ำตัวเลขอาจารย์เนี้ยอีกครั้งหนึ่ง ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 อาจารย์ให้มาเด่นไปที่เลข 1 เลข 8 เลข 5 จ้า เลขเด่นเด้อ สำหรับเลขวิ่ง 8 กับ 5 จ้า เลขจับคู่ 85 81 96 92 03 07 จ้า เลขงามพี่น้อง 0330 มาอีกแล้วค่ะ มันมาเจ็บใจค่ะ งวดบางหันใส่ว่าซั่น มักหลาย เอาค่ะ มักกะจัดจ้า สายวิ่ง วิ่งรูดได้เลยจ้า เลขอาจารย์เนี่ย เลขวิ่งยังไม่หลุดค่ะ คลิปนี้ก็ทนฟังสาวบ้านนาเว้าเอาเด้อค่ะ เพราะว่าบ่อยากสัมภาษณ์อาจารย์ค่ะ แฮงสิเว้าก็บ่มี ถึงไอ เว้าหลายก็บ่ได้ เสียงแหบ แล้วก็ไอจ้ะ กะนั่นล่ะค่ะ ตามนั้น สำหรับตัวเลขปล่อยมาแล้ว รอกดสติสถานการณ์ค่ะ อัปเดตอาการป่วยกะยังจะอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ สำหรับ FC คลิปนี้จะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า เฮงปังดังรวยจ้า